สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมต้นพาไรโซนะครับ ต้นพาไรโซเป็นฟิโลเดนดรอนตัวหนึ่งที่เลี้ยงดูง่ายครับ แล้วก็มีลักษณะโดดเด่นเรื่องของลายใบมากเลยนะครับ ใบเขาด่างสวยมากครับ เครื่องปลูกที่ผมใช้ผมก็ใช้เป็นกากมะพร้าวสับ แล้วก็โรยใบก้ามปูอยู่ด้านบนนะ ผมใช้กากเรียกว่ากากมะพร้าวสับนี่เกือบ 100% แค่โรยด้านบน อย่างกระถางนี้ใช้กากมะพร้าวสับล้วนๆเลยนะ ต้นพาไรโซเวลาเราเลือกนะครับ ที่เราจะ เอามาเข้าเก็บเข้าในสวนเราเนี่ย เราควรเลือกต้นที่มีระบบรากที่แบบว่า เขาเดินดีมาแล้วนะ และผมก็ถ้าเป็นสำหรับมือใหม่เนี่ย ผมไม่แนะนำให้แบบว่า ซื้อแบบว่าตัดสดนะ เพราะว่า เวลาต้นที่ตัดสดเนี่ย เราต้องอนุบาลเขาค่อนข้างเยอะนะ เรื่องของอุณหภูมิในการอบ เรื่องของ การติดเชื้อระหว่างอบเงี้ย เราควรซื้อต้นที่แบบว่าเขาผ่านการ อบแล้วก็ การดูมาแล้วนะ เลี้ยงดูมา ก็คือ เลี้ยงไม้มาแล้วให้เรา อย่าง2ต้นนี้ผมก็ ซื้อเก็บมานานแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นต้นแม่พันธุ์ที่สวยที่บ้านนะ ตอนนี้ขนาดใบก็เกิน 30 เซนแล้วนะ แต่เดี๋ยววันนี้ ก็จะมายกยอดให้ดูนะครับ เริ่มต้นจากต้นนี้ก่อนเลยนะ ต้นนี้ ก็คือถ้าเรายกเนี่ยเราก็ยกใต้รากเนาะ แล้วก็ดูใบเขาหน่อย ให้ติดมาสัก 2-3 ใบนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ โอเค เอาใบนี้หลบก่อนนะ เพราะเดี๋ยวผมจะยก ตำแหน่งใต้รากตรงนี้นะ แล้วก็อย่างต้นนี้ ก็จะยกใต้รากตรงนี้เหมือนกัน โอเค ครับ เริ่มกันเลยนะ การตัดก็คือเราต้องสังเกต ครับพี่โมมา เราก็ต้องสังเกตว่า เอาใบแก่เขามาด้วยนะ เราต้องเลือกใบที่เขามีลักษณะใบแก่แล้ว เพราะว่าใบแก่ก็ เขาก็ดูแลตัวเองง่าย
แต่ มีต้นมอด้วย
โอ้พี่โมก็ชอบมอสที่อยู่ในสวนนะ ขั้นตอนการตัดก็ไม่ได้ยุ่งยากก็คือ เพราะต้นนี้ข้อเขายาวอยู่แล้วนะ เราก็เฉือนชับลงไปเลย
แต่ดูน้ำเต็มเลยมอสอ่ะ
ใช้มีดคัตเตอร์ที่มีลักษณะคม เข้าไว้ครับ แล้วก่อนความคมของเขาเนี่ย ตอนตัดเราต้องยั้งมือด้วยนะ ถ้าเราไม่ยั้งนี่แบบ เหมือนมีดซามูไรเลยนะ ชั่วเดียวเนี่ย ขาดหมด <laughs> ก็เขย่าเขย่านี่ครับ ได้มาแล้ว แผลสวยงามก็ เดี๋ยวรอดู อีกหน่อยเนาะ
แต่
อย่างหน่อนี้เดี๋ยวผมจะ
แล้ว
ตัด1ใบ1หลอดเลยนะ เพราะว่าระบบรากค้ำยันเนี่ยเขาค่อนข้างเยอะนะ เราก็ต้อง คือการตัดเนี่ยถามว่ารอด 100% ไหม โอกาสรอด 100% นะครับ
แต่รอดนะ
แต่ก็มีโอกาสสูญเสีย เรียกว่ารอดประมาณ 95% มีโอกาสสูญเสีย 5%
แต่ละมอมีมะนาวเต็มเลย
อ๋อเฮโมเขามีมะนาวเต็มเลย นี่เรียบร้อยอุ๊ยปะ ผมบังหรือเปล่า ตอนตัดก็คือเฉือนลงให้แผลเขา ไม่ให้มีน้ำขังนะ
น้ำขัง
ระบบรากก็เนี่ยมีรากค้ำยันประมาณ3เส้น ดูใบครับ ใบก็ยาวเกินฟุตละ ถือว่าสวยครับ แล้วก็ป้ายปูนแดงนะครับ
สองที่เลยครับ
ใช่ เพราะเราตัด2แผลก็ต้องป้าย2แผล ปูนแดงก็ป้ายไปได้เลยนะ จะมากจะน้อยหรือยังไงก็ได้ แต่ขอให้ ปิดบริเวณหน้าแผลให้เรียบร้อย แล้วปูนแดงเราก็ ป้ายตำแหน่งแผลของหน่อที่เราตัดด้วยนะ ยอดที่เราตัด เรียบร้อย1ยอด วันนี้เราตัดได้2ยอดนะ อีกต้นหนึ่งพอดี เท่าที่ผมสังเกตก็คือ ลำต้นเขายาวเกินไปนะ ถามว่าดีไหมก็ดีแต่มัน
เดี๋ยว ถอนต้นไม้ ถอนต้นไม้
โดนต้นไม้เขายาวเกินไปเพราะว่า ลักษณะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูครับ ลักษณะช่วงเขายาวครับเนี่ยยาวประมาณ4นิ้วเนี่ย
4 นิ้วเหรอ
แต่มีแค่1ใบนะครับ
แต่หนึ่ง 2 3 4 5 6 6
ใช่ผมไม่อยากจะยกให้มันลึกกว่านั้นเพราะว่า
อันนี้
ผมก็เสียดายช่วงเขานะแต่งั้นรอก่อน
1 2 อัน นี้ จะตายแล้ว3 4 5 6 7
โอ้โอ้
8 8 9
ครับเดี๋ยวเราไปทำการปลูกต่อเนาะ นี่ครับก็ ปูนที่เราป้ายแผลเอาไว้ก็แห้งแล้วนะครับ ตัวเขาก็จะรักษาสมานแผลตัวเขานะเขาก็จะปล่อยน้ำยางออกมานะเนี่ยแผลแห้งแล้ว เราก็ปิดถือว่าปิดปากแผลเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกต้นเล็กก่อนนะ ผมเลือกใช้กระถางไซส์6 นิ้วนะ แล้วก็ใช้ เครื่องเพาะชำเป็นกากมะพร้าวสับ ชิ้นๆหน่อยนะครับ โอเค แล้วเราก็ค่อยๆวางแล้วก็กดรากเขาลงไปครับ อย่างนี้ครับ ถ้าเรามีไม้ค้ำใบก็ดีครับ แต่ถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็แค่ ประคองต้นเขาให้อยู่ก็พอแล้วครับ แล้วเราก็นำไป วางไว้ที่ร่มลำไรหรือเข้าตู้อบก็ได้นะ ส่วนตัวผมจะเอาไปวางในตู้อบนะครับ ถ้าใครไม่มีตู้อบก็ใช้เป็นถุงอบได้นะครับเพราะ ที่บ้านก็ถ้าสมมุติต้นไม้ที่แบบว่า ใบอ่อนๆอย่างเช่นพวกบุษราคัมนี่ผมใช้ถุงอบนะครับ อันนี้ก็กดพอประมาณนะ กดพอประคองต้นเขาได้เห็นไหมครับต้นเขาต้องตั้งได้นะเพราะเราไม่ได้ใช้ไม้ค้ำนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จไปแล้วอีกหนึ่ง อย่างต้นนี้ก็ ปลูกคล้ายกันครับเหมือนกัน ก็ใช้กากมะพร้าวสับรองด้านล่างก่อน แล้วก็ค่อยๆวางรากเขาลงไปครับ ขั้นตอนนี้ถ้าตำแหน่งรากเขาอะครับ เขาค้ำกว่าก็ไม่เป็นไรนะเราก็ไม่ต้องไปฝืนเขาจนรากหักนะ ส่วนต้นนี้ผมไม่ได้ทาน้ำยาเร่งรากที่ต้นเขานะครับเพราะว่า เราเห็นว่าเขามีรากแล้วนะถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้น้ำยาเร่งรากช่วยก็ได้นะ ทาให้ทั่วทั้งรากแล้วก็ตามข้อใบนะ เรียบร้อยครับ ก็กบให้พอประคองต้นได้ ให้ต้นเขาตั้งอยู่ได้ เราทิ้งรากอีกรากเส้นนี้ไว้ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องกบนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าถ้าสมมติต้นนี้เจริญปุ๊บรากเขาก็จะแทงลงกระถางนี้เอง เรียบร้อยครับ อันนี้ผมทิ้งไว้ก็เป็นชั่วโมงนะกว่าแผลจะแห้งนะพอดีผมมีธุระก็เลย ไปทำก่อน โอเคครับ วันนี้ผมก็ ฝากวิธีการตัดแต่งพาไรโซแล้วก็ยกยอดพาไรโซเนาะ แล้วก็วิธีการเลือกข้อนะ ถ้าพี่ท่านไหนหรือเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วเดี๋ยว ผมก็มาตอบใน YouTube หรือว่าในเพจ Facebook ของผมนะ โอเควันนี้ผมก็ขอลาก่อนครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ